อึ๊บ สี่โล
นี่ พี่น้อง จะกินครับ
พี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งพี่น้อง
นี่
อยากนำกันบ่พี่น้อง
อยาก สวัสดีนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับสวัสดีพี่ๆน้องนะครับ เดี๋ยววันนี้เจอกันน้ำบรรยากาศน้ำสวนเด้อพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมื้อนี้ก็จะมากินข้าวเที่ยงน้ำสวนเด้อครับมื้อนี้เช้าจิมก็
มื้อนี้สิมากินข้าว
ได้หยังตำบักหุ่งเนาะ
นอกบ้านพี่น้อง ตำบักหุ่งกับปิ้งปลาขาวค่ะ
ตำบักหุ่งกับปิ้งปลา ปลาซี่เด้อครับนี่
ปลาซี่
ปลาพ่อเฒ่าเพิ่นไปใส่มาครับเมื่อวานนี่บ่ได้ไปน้ำเพิ่นเนาะ
ใส่มื้อวานเพิ่นก็ไปยามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง
เพราะว่าได้หลาย เดี๋ยวมื้ออื่น ถ้า
ได้มา
มีโอกาสก็สิไปน้ำพอครับมื้ออื่นไปยามมองนะ
ยามมองนำเพิ่นเพิ่นให้มาปิ้งค่ะพี่น้อง
ปลาซี่ครับปลาซี่ช่วงนี้น้ำซี่มันลดเนาะอากาศ หนาวๆปลาซี่ก็คือสิมันครับตอนนี้
ปิ้งซาวเกลือพี่น้อง
เดี๋ยวปิ้งปลากินกับตำบักหุ่งเด้อครับมาเด้อพี่น้องกินน้ำกันครับมื้อนี้ ผักก็หลายหลายพี่น้องเก็บน้ำสวนนี่แหละกินเต็มอยู่นี่เก็บมา
ได้บรรยากาศค่ะพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ค่ะพี่น้อง
วังนึงนี่บักลินฟ้าพร้อมพี่น้อง ลินฟ้าลินไม้เฮานี่แกบหมูพร้อม ของฝากจากโคราชครับผม
ซาวเกลือปิ้งเลยพี่น้องบ่ต้องใส่หยังใส่แต่เกลืออย่างเดียว
ปลา ใส่แต่เกลืออย่างเดียวครับกินกับตำบักหุ่งเฮา ไฟกระดังทาน ปิ้งพ่อตาขาวก็กินได้เลยปลาพี่น้อง
ผักก็ไปเก็บมาเลยพี่น้อง
พี่น้องอยากได้ผักกะเมาเด้อครับนี่ ขี่รถเมาเลยเด้อนี่
ผู้ใดอยู่ใกล้ๆ
อยู่ไกลมาเลยครับให้ฟรีครับ FC ครัวอีสาน บ้านทุ่ง
เก็บเอาเลยค่ะ
เก็บเอาเลยครับ อยากได้น้อยได้หลายเก็บเอาเลยครับ
มาเยี่ยมมายามก็สิ มีผักนี่แหละพี่น้องฝาก
ถ้าฝากแล้วฝากแค่น้อยพุ่นแล้วก็พี่น้องอีกจักหลังปีใหม่ครับข้าวโพดพูดกำลังงามเลยครับ มันแก้วข้าวโพดน่าสิพร้อมกัน จักหน่อยก็ได้กินปิ้งปลาเด้อครับ หีบหนึ่งพอดี
แต่ปลามันแห้งได้พี่น้องช่วงนี้เนาะปลาซี
ปลามันเขาไม่ปลามันคือเขาว่าครับช่วงนี้ก็เกี่ยวเขาแล้วไม่ครับ เขาไม่ปลามันผักก็หลายหลายพี่น้องเลย ครับหลายชนิดแห้ง
เฮาบ่ได้พ้อกันโดนแล้วเนาะ
บ่ได้เจอกันโดนแล้วพี่น้องเพราะว่า
บ่ได้เจอกันหลายมื้อแล้ว
เขาเมืองบ่เป็นนะคนป่าเนาะสิให้ถ่ายคลิปในเมืองก็บ่ฮู้ถ่ายเด้อพี่น้องเลย ก็เลยถ่ายแต่นำป่า มากินข้าวก็กินนำสวนพี่น้องผัก เก็บเอานำสวนนี่แหละครับนี่
นี่แหละจัง
สวนเดียวเขาบ่พอเก็บเอาสวนข้างๆพู้นสวนข้างๆเพิ่นก็มี
กะปูดองแต่
ปูดอง แต่ไปใส่รอบมาพุ่นพี่น้องจับคลิปใส่รอบได้บ่พุ่นละปูตั้งแต่ ใส่รอบพุ่นละ
ดองแล้วก็ใส่ ตู้เย็นไว้พี่น้องเวลาเขาปิ้นแล้ว ดองน้ำปลาค่ะ
ปูแม่สิแซ่บกว่าปูผู้เด้อพี่น้อง
มันเนาะ โอ้นี่บอก
ปลามัน
ไฟลุกบึมๆ ปลามันโพด
ปลามัน
ปลามันแห้ง
นี่จักหน่อยก็กินได้ครับตาขาวกินได้เลยปลา เขาว่าโบราณเขาว่าไว้นะ ถ้าย่างปลาตาขาวกินได้เลยเพิ่นว่า
เนื้อสิหวานเพิ่นว่า
เนื้อมันหวานมันก็แม่นอยู่แล้วหวานอยู่แล้ว มื้อนี้บ่แม่นกินข้าวเด้อพี่น้องที่กินตำบักหุ่งกับปิ้งปลาซื่อๆครับ กับแคบหมูนี่
แล้วค่ะ
ครับมันแห้งพี่น้องดู
ปลามันคักพี่น้อง
ไฟลุกบึมๆเลย กินได้แล้วนี่พี่น้อง อู้หอมปลา ขี้ปลานี่แซ่บเด้อครับ
<laughs> ขมๆน้อยๆเด้อพี่น้อง
ขมลำๆเบิ่งไอ้ บีเขาแตกเห็นบ่เป็นน้ำเขียวๆออกมาเนาะ
บีเขาแตกมันก็จะขมขมขมแซ่บค่ะขมขี้ปลา
บ่พี่น้องขี้ปลาเขียวอำลำเลยนี่
เขียวอำลำ
เดี๋ยวโอกาสดีๆสิเนื้อมาก้อยกินกับผักอยู่นี่อยู่
<laughs> เอาใส่ก่อนจักหน่อย ปลามันมันเนาะ
ปลามัน ยามนี้แล้วหนาวปลามัน เขาบ่ได้เปิดน้ำใส่มันแก้วเนาะนี่แหม มันเหี่ยว
ถึงมันฮ้อนแดดยามเว็นมันก็เหี่ยวแหน่จักหน่อย
มื้อนี้อากาศทรงร้อนๆเด้อพี่น้องหน้าหนาวแต่อากาศเป็นร้อนๆครับ
ยามเว็นก็ร้อนอยู่เนาะแต่ยามเช้าก็เย็นๆ
อากาศร้อนๆเด้อ เป็นอบอ้าวมันก็ยังฝนสิตกแต่บ่ตกดอกมั้ง แต่ผมบ่อยากให้ฝนตกดอกเด้อพี่น้องยามนี้ ฝนตกแล้วหญ้านำสวนมันสิเกิด กินได้ฮอดหัวเด้อครับปลา โอ้เหลืองอร่าม ผักนี่กรอบแห้งเด้อนี่เนาะ
ออก
นี่
เก็บกินซุมื้อพี่น้องแจ่ว ทุกอย่างทุกแนว
บ่คันมีแต่บักเขือเทศเด้อครับเพราะว่ากำลังปลูกนอกนั้นมีเบิดล่ะ มีทุกอย่าง
ติดฟ้านี่ก็ ขอเพิ่นมาดอก
ขอมาจากบ้านนี่กรอบแห้งพี่น้องฟังเสียงครับ
บ้าน
กรอบครับ เราบ่ได้ใส่ ปุ๋ยเคมีเนาะครับใส่แต่ปุ๋ยคอก ช่วงนี้มันก็เป็นอากาศเย็นๆครับมันก็เลยปลูกผักงามปลูกง่าย ถ้าหน้าร้อนก็สิปลูกยากอยู่ดอกพี่น้อง
น้ำตาลปี๊บพี่น้อง ปลาแดก นัวเฮามากอะ ปลาแดกบ้านก็ ย้านแมงวันหลาย
ปลาแดกนี่บ่ค่อยมีแมงวันเนาะเขาใส่หยัง
เพราะว่ามันโหน่งเด้ปลาแดกบ้านเฮาน่ะมันโหน่ง
ติ
ย้านแมงวันหลายพี่น้องย้านแมงวันมาก็เลยใส่ปลาแดกขวด
ปลาแดกขวดแล้วเขาปรุงมาแล้ว
ปรุงมัน
โคเล่โคเล่เด้อพี่น้อง
ประกอบใส่ตู้เย็นไว้พี่น้อง เขือหืน เขือหืนพุ่นน่ะ
ขึ้นมะเขือส้ม
บ่แม่น บ่แม่นมะเขือหืนดอกพี่น้องมะเขือพวงมะเขือพวงน้อยบ้านเฮาแหละค่ะ ใส่ไปโดดหลายๆ ใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่า เขือนี่ค่ะ
โยนเม็ดโยนใบน้ำมันนี่เดี๋ยวมันก็เกิดนี่โยนไปเลยครับเดี๋ยวเกิดเขาเอง พอเม็ดเขาแก่แล้ว ถึงมันก็เกิดเต็มมันก็เก็บกินได้ง่ายๆครับพี่โยนไปเลยน้ำสวนเท่านี้แหละพี่ โยนไปเลยพี่น้องคุณปิ้วไปเลยครับ เดี๋ยวมันเกิดเอง บักนาวน้ำลายเนาะ บักนาวก็หลายหลายพี่น้อง3ต้นอยู่บ้านนั้น หน่วยเป็นเบิดปีเบิดศาสตร์แล้วโลด
ใส่ปลาแดกแล้วเนาะ
โลนทิมภาษาเอาบักนาวก็ได้ มาเด้อพี่น้องกินน้ำกันครับมื้อนี้
เฮ้ย
ลืมหยังพี่ว่าจะลืมของเสียบ
เกือบลืม <laughs> เกือบลืมเกือบลืม
ต้นโดนก็สิได้ กินนั่นกินนี่ให้พี่ให้น้องเบิ่ง
ลืมของนัว บ่ค่อยได้เฮ็ด กับข้าวกับน้ำพี่น้องเบิ่งปานใดเนาะ เดี๋ยวก็สิเห็นกันเรื่อยๆแหละค่ะพี่น้อง
ใส่เส้นอันนี้เข้าไปก็เป็นตำบักหุ่งจ่อยตัว มะเขือส้มเกิน กินกับแคบหมูนำพี่น้องแคบหมู แคบหมูกับปิ้งปลา
ปูดองจ้ะ
ปูดอง
สอนเฮาอยู่ไส
สอนอยู่ไสเดี๋ยวมาบอกคุณดิ
วันก็ได้กินปูดองมาเลย
ปูดองก็ คือปูเน่าแล้วเนาะคือกันแล้วเนาะแต่มีน้ำปลาซื่อๆเดี๋ยว
ดอง เนื้อเขาแดงนะพี่น้องนี่ มึงว่า เนาะ เนี่ย
บ่เน่า
จะออกแดงๆใส่3ตัวก็พอ
เบิ่งมันกับปูดู
ปูมันแห้ง
มันปู ช่วงนี้ปูกับมัน
ปูย่ามนี่ก็มันคือว่า
เดี๋ยวเบิ่งปลากัน จะได้ปลาเขา งามแล้ว
ยั่วกันเลย
ใส่เครื่องได้หลายมันก็เป็นตะกินเด้อพี่น้อง แต่บ่ใส่หยังเลยก็ใส่แต่ปลาแดกกับปลาซื่อก็บ่เป็นตะกินเด้เนาะ ต้องมีนั่นมีนี่ใส่แหน่สร้างสีสัน
ชิม
ตำบักหุ่งเขาบ่ตำโดนเขา ตำ2-3เทื่อก็กินได้ละ
พอดีเลย แซ่บจ่อย
ปิ้งปลาก็สุกแล้ว เอาเลยบอกเอาเทน่ะก่อนเทส้มตำก่อน
พี่น้อง อึ๊บ
FC อยู่เมืองนอกเห็นก็อยากกินเด้เนาะ
อยากแล้ว
หมู่เพิ่นอยู่เมืองนอกนะหาวัตถุดิบยากๆอยู่เมืองไทยเฮาก็หาได้ง่าย
กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อคันมาบ้านเฮาก็มาแวะมาเยี่ยมมาเยียนกันก็ได้เด้อค่ะ
ตำสู่กินจากกะละมังหนึ่ง
ตำบักหุ่งกิน <laughs> เบิ่งผักเฮา
ฟ้า
เบิ่งฟ้า
ลิ้นฟ้านี่มีรสขมแล้วก็มีความเผ็ดไปในโตด้วยครับลิ้นฟ้านี่
นี่กิน
เขาสิมีความเผ็ดของเขาคือกันเด้อครับบางคนอาจสิบ่รู้
ตำบักหุ่งเผ็ดๆนี่ว้ายกินมือลิ้นฟ้าลงไปนี่เผ็ดไปนำกันเลย
บางคนอาจสิคิดว่าขมซื่อๆแต่เขามีความเผ็ดของเขาคือกันครับ
รอปลาก่อน
สุกแล้ว ปลาตัวนี้ละเสียบ ปลาเก่ง ปลาตะเพียน
เฮ็ดจะได้
หยิบมาเทระโตก็จะ
เฮาบ่ได้ เอาอันนี้มามันก็ร้อน
ของขีบบ่ได้เอามา ก็จะฮ้อนๆแน่อยู่แล้วเนาะ
นี่จั่งซี้โลด
นี่ พี่น้อง แต่กินคัก
พี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งพี่น้อง
นี่
อยากนำกันบ่พี่น้อง
อยากแล้วเนาะอยากไปเฮ็ดจะได้แล้วได้แต่เบิ่งไงบัดทีนี้
<laughs> พี่น้องว่าโอ๊ยเป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง
เตรียมสถานที่เด้อพี่น้อง หม้องนั่งกิน โอ้บักอย่าง ดีเลยพี่น้องก่อนเฟือง สถานที่ถ่ายทำเฮามื้อนี้
นี่อ่ะ
พี่น้องหม้องนั่งพี่
แซ่บแซ่บพี่น้อง
ผักก็ว่างเลย
อยากกินผักหยังเหลือกเอาโหลดบ้าน
พ่อก็ย่างไปจกเอาน้ำเก็บเอาน้ำสวนวันจก
เก็บเอาน้ำสวน
ยอดมันแก้วกินได้เด้อพี่น้องถ้าสิกิน ผักนี่แบบผักนี่ยกมาเป็นสวนเลยเลยพี่น้องบ่ได้ว่ายกมา นิดๆหน่อยๆเลยครับกินทั้งสวนเลยมื้อนี้
เนาะ
ผัก มาเด้อพี่น้องกินนำกันครับมื้อนี้
ผักหยังก็กินได้เบิดเลยเนาะบ้านเนาะ
เอาแก็บหมูออก หิวแต่น้ำเนาะอากาศมันร้อนเนาะ
ปลาปิ้งเฮา
เดี๋ยวสิอบไก่สู่พี่น้องกินจากมืออยู่ห้อง
อ้าว
เต็มคอกอยู่
มาบ้านพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องครับกินนำกันครับผมมื้อนี้ สวัสดีเด้อครับพี่น้องบ่ทันทักทายพี่น้องเลยครับมีแต่บ่ทันเห็นหน้าเนาะ
มาค่ะมากินตำบักหุ่งปิ้งปลาขาวพี่น้อง
พี่น้องผัก กินเลยแคบหมู
มาเด้อพี่น้องมากินตำบักหุ่งนำกันเด้อค่ะ มื้อนี้
กรอบแห้ง
พากิน ข้าวนอกบ้าน <laughs> บ่แม่นกินข้าวดอกพี่น้องมื้อนี้บ่มีข้าวดอก <laughs> มีแต่ อันนี้แหละค่ะ
กินเลยพี่น้อง
ตำบักหุ่งกับ ปิ้งปลา กับผักเนาะผักสวนครัวเฮาน่ะค่ะ
พี่น้อง
ในบรรยากาศ
กรอบคักผักนะ ผักชีลาวตัวใหญ่ๆพี่น้องดู
เอามือเลยนะ
ถึงมือแล้ว ปลามัน
มันหวานมาก ปลามันแห้ง
กินกลางๆเลย ขมดีเนาะ ขม
ขมขี้ปลาขมอัน
ขมขี้ปลา
บีปลา ขมอำลำดีเนาะ
แซ่บเนาะ
ซีลาวพี่น้อง ฟ้า
ผักนี่กินแบบบ่ได้คิดหยังเลยเด้อครับ บ่มีสารเคมี
ผักสดก็กรอบเนาะกรอบพี่น้อง เก็บมาสดๆอร่อย
สารเคมีบ่มีมีแต่ขี้งัวพี่น้อง
<laughs>
<laughs> อยู่บ้านนอกอะดีจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย อยากกิน ของจังซี่ก็พอได้กินครับ
ของบ้านๆเฮาพี่น้อง
บ่ได้ซื้อหยังพออย่างเด้อพี่น้อง พวกยุโรปก็บ่ได้ซื้อ อันนี้ก็บ่ได้ซื้อเขาก็ให้มา
ผงชูรส ผงชูรสอัน
พวกยุโรปก็บ่ได้ซื้อ
ป้าบ่ได้ซื้อ ไปหลูดเอาเด้อพี่น้อง <laughs> ขี้ปลา
เสียแล้วขี้ปลากลมๆ ขี้ปลากินได้เด้อครับ ยำทั้งกลางเลยพี่น้อง
มันยังแกะไปใส่
ไม่แกะเข้าบ้านมั้ง
ก็จะเพิ่นอยู่ เอิ้นเพิ่นมากิน
คมดีเว้ยขี้ปลาไหม แบบ
มันนี่ ปูดองค่ะ ผัก
ยัง กรอบนะ
เกลือเปาะพี่น้อง คลิปหน้า ย่างอัน งัวมาย่าง <chuckles> ลวกเนื้อติดมันนี่เนาะ
เนี่ย
หือ
ปลายามนี้สิบ่มีไข่เด้อพี่น้อง เพราะว่าบ่แม่นช่วงฤดูเขาวางไข่ ปลาสิมีไข่ก็พู้นหน้าฝน ฝนมาพู้นล่ะครับ ปลานี่เขาบ่มีก้างเนาะ บ่มีก้างนำเนื้อแหม
อืม
เสียดายไส้ปลา เนาะแซ่บเลยครับมัน
ปิ้งปลา ตำบักหุ่งต้องออก เผ็ดเผ็ดจักหน่อยค่ะพี่น้องจั่งสิแซ่บ คันบ่เผ็ดบ่แซ่บ มันก็สิกิน ต้นใหญ่ต้นอวบ แจ่วได้ทุกอย่างเลย
กินกับเมี่ยงเนาะเมี่ยงหอยเนาะ
เมี่ยงปลาเมี่ยง โอ้ ได้ซุอย่างผักชีจีนแล้วแต่คนมักดอกค่ะ
เมี่ยงหอยแครง
มักแจ่ว แจ่วป่นก็ได้ แต่ถ้าจะ แจ่วซุมื้อกินซุมื้อค่ะ บ่มักคือจีนนะ
ต้นงามครับ
กลาง <laughs> เอาไว้ให้
กางเอาไว้
ลูกน้อง
ไว้ลูกน้อง
<laughs> หัวปลาแต่หัวปลาแซ่บเดะมันเป็นยำหัวปลามันดี เอ้ยปลามัน
ทาน กรอบครับพี่น้องครับ
กินแล้วอิ่มข้าว
อิ่มแล้ว
มันต้องกินข้าวเที่ยง นั่งในฮ่มกล้วยพี่น้อง
เย็นดีกันเนาะ
เย็นดีอยู่ แดดรำไรค่ะ <laughs> น้องเห็นนกมัน
นกไล่ไก่
นกมัน
ไว้ไล่ไก่
ไว้ไล่ไก่ค่ะ
ไล่ดูตัวดูไก่บ่ย้านล่ะพี่น้อง
มื้อแรกก็ย้านอยู่ไก่ ไก่เขามาเคลียร์ผักก็เลย ซื้อนกปลอมมาห้อย มื้อแรกไก่ก็ย้านอยู่
สองเศร้ายานจ้อย
<laughs> มื้อสองเซาย้านจ่อยพี่น้อง <laughs> สิว่า
เตรียม บ่ไปไสมาไสเทื่อเด้
<laughs>
ว่านกตัวนี้ก็บ่บินไปไสจักเทื่อเทื่อ กินแกบหมูแล้วมันหิวน้ำเนาะ
คอแห้ง มันของทอด
มันแห้งมันนี่ครับเข้าไปในปากมันก็ดูดความชื้นในปาก กินไปจะว่าส่งสีอิ่มเนาะ ตำใส่หอยก็แซ่บเลยเนาะหอยไอ้
หอยดอง
หอยดองแหมอู้แซ่บพี่น้องเข้ากันคัก น่าอยู่ไอ้ ปานบุรีเราซื้อมาฝากซื้อบ่ได้ซื้อเทื่อละน้อยเด้อครับมาแต่เทื่อ ซื้อมา
ระดับ10 โล5 โล
เทื่อละ 10โล ถุงหนึ่งมันจักโลห5โลบ่ ถุงหนึ่งมันมา5โลบ่
หลายกว่า10
ถุงหนึ่ง5โล20โลเลยครับ มาเลยครับ FC ทุกๆคนครับกินน้ำกันครับผม
ยังก็
เหงา
อัน เอ็มโมบาย
โอ้ โอเคโมบาย เพิ่นหายไปตักโดนเรากำลังมา <laughs> เพิ่นไปใส่บุญ สงสัยเราไปประเทศลาว <laughs> ปีใหม่มาบ้านมาหาผมเด้อ โอเคโมบายไหม
คอมเมนต์มาเล่นดี
เพิ่นเคยบอกซื้อแต่ลืมซื้อเพิ่นแล้วกินไปกินมาก็ กินบ่เบิดพี่น้องมันว่ากินบ่เหลือเด้ มันอิ่มเนาะ
<laughs> อิ่มก่อนค่ะ หลายอย่างโพดทั้งผักทั้ง
มันหลาย
แคบหมูทั้งปลา
ผักนี่ครับ กินบ่เบิดพี่น้อง ว่ากินมื้อแลงครับ
ไว้ออม
ออม กบ
กบหมูแดง กบ
แคบหมูก็แซ่บอยู่พี่น้องมีแต่น่าแซ่บ
ฟองสุกู <laughs> อิ่มแล้วพี่น้องเบิ่งไปหยังนี่เห็นบ่นี่ ใจหยังเป็นอีหยังบ่ <laughs>
ก็ FC พ่อใหญ่บ้านโนนเรามาหาดีๆ คุณหมอ <laughs> คุณหมอจากชลบุรีครับ เพิ่นมาเพิ่นก็มา
เพิ่นมาเพิ่นก็จักซื้อหยังหยังกินเนาะหลายอย่างเนาะพี่น้อง
ซื้อนั่นซื้อนี่ให้กิน
เพิ่นก็มัก
คุณหม
วิถีบ้านเราจั่งซี้แหละค่ะ
อ ชัยวัฒน์ขออนุญาตเอ่ยชื่อเพิ่นด้วยครับ
เพิ่นมาจักเทื่อละ2-3 เทื่อ
สามเทื่อล่ะ รอบสุดท้ายมาอยู่10 มื้อ <laughs> มาแข้งหลาย
<laughs> มักแรงหลาย
ตั้งใจ ปีใหม่ว่าสิสอดปีหน้าว่า เพิ่นมาดีครับ เพิ่นชอบบรรยากาศแบบบ้านนอกนะมักหาอยู่หากิน
จ้ะ
คนในเมืองแต่มักแบบนั้น คือฮอดเพิ่นอยู่ดอกครับ แล้วก็คลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องกันเด้อพี่น้องอิ่มแล้วครับอิ่มแล้ว
ยิ้มแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าก็พ้อกันใหม่ค่ะก็สิ
คลิปหน้าสิกินหยังพี่น้องอยากให้กินหยังเพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อครับ ประเภทสัตว์ป่าเป็นฤาษีบ่ <laughs> คอมเมนต์เข้ามาบอกได้ครับกินให้เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวจะไปหาซื้อมากินให้พี่น้องเบิ่ง ถ้าเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะเด้อครับกดไลค์กดติดตามช่องนำเด้อพี่น้อง
กดไลค์กดแชร์ค่ะ
กดแชร์นะครับถ้ามี
เดี๋ยวคลิปหน้า
ถ้ามักแห้งๆก็กดแชร์ให้แน่พี่น้อง
คลิปหน้าก็สิ
จะ
มีเมนูหยังก็ติดตามเบิ่ง
พอเฮามีเพจนำเด้อครับมีเพจ
เรื่อยๆเด้อพี่น้อง
Facebook พี่น้องที่เบิ่งทาง YouTube ก็ กดติดตามเพจให้นำก็ได้เด้อพี่น้องชื่อเพจก็คักเนออีสานนะครับเข้าไปใน Facebook คักเนออีสาน
ก็สิ เปลี่ยนชื่อเป็นครัวอีสานบ้านทุ่งแล้วแหละพี่น้อง
เดี๋ยวสิเปลี่ยนชื่ออยู่พี่น้อง
เปลี่ยนชื่อเป็นยูทูบนั่นแหละค่ะ
ที่ชมอยู่ทางเพจก็ ทาง YouTube ก็ YouTube ครัวอีสานบ้านทุ่งนะครับ YouTube บ่ผิดว่ากัน ชื่ออยู่ช่อง YouTube ก็ครัวอีสานบ้านทุ่ง พี่น้องก็ ฝากกดติดตามช่องให้นำเด้อครับขอบคุณหลายๆที่พี่น้องเป็นกำลังใจให้ ตลอดมาครับผม
กำลังใจให้ตลอดมาค่ะ คอมเมนต์มาเล่นนำกัน
คอมเมนต์มาเล่นนำ
เรื่อยๆเนาะ
เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันไปพี่น้องลาพี่และน้องแค่ดีก่อนเฮา
จ้ะ
เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมโชคดีไม่ใช่เด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แดดส่องพี่น้อง
อ้าวแดดส่องล่ะพี่น้องอิ่มแห้งพี่น้องมื้อนี้
มื้อแลงกินข้าวอีกบ่บุ <laughs>